The plan is no plan ประโยคที่หลายๆคนได้เคยใช้มันในการออกเดินทาง ทางที่เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง มันอาจจะสมหวัง ผิดหวัง แต่ว่าผมจะลองมันสักครั้ง ในทริปสั้นๆของผมทริปนี้เวลาสายของวันเสาร์ ผมตื่นมาพร้อมกับความเหงาและความว่างเปล่าเช่นเคย โดยที่ไม่มีแพลนใดๆทั้งสิ้นในวันหยุดนี้ ผมเลยตัดสินใจพาตัวเองออกไปเที่ยวที่ใกล้ๆ อย่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผมยังไม่เคยไปที่นี่เลยนะ อยากไปรู้สึกด้วยตัวเองสักครั้ง ว่าการได้อยู่จุดนั้นแล้วมันเป็นยังไง ทริปนี้ผมขึ้นรถตู้จากหมอชิดมาลงที่ปากช่อง แล้วเดินต่อมาอีกหน่อยก็จะเจอกับร้านขายมอเตอร์ไซค์ ซึ่งที่นี่ก็สามารถเช่ามอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
บัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะมัดจำ2,000ค่าเช่าวันละ300ค่ะ
แถวนี้มีที่เช่าที่เดียว
น่าจะนะ มาเที่ยวคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ จากนี่ไปเขาใหญ่ไกลป่ะครับ
ประมาณ30 โล
ผมเคยได้ยินข่าวว่ามีช้างตกลงมาตายที่น้ำตกเหวนรก และเมื่อช่วงต้นปีก็มีข่าวที่น่าเศร้าว่ามีผู้เสียชีวิตที่ผาเดียวดาย สองจุดนี้คือที่ที่ผมรู้จักคร่าวๆจากข่าวที่ได้ยิน ผมเลยอยากลองไปเห็นสถานที่เหล่านี้ด้วยตาตัวเองดูสักครั้ง
น้ำตกเหวนรกอยู่ไกลป่ะครับ
35 กิโลค่ะ
โอ้โห
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ
เอาล่ะครับ แล้วส่วนใหญ่เขาไปที่ไหนกันครับ
เหวสุวัสด์จะเดินสะดวกกว่า
อ๋อ
แต่น้องต้องไปตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว4:30เขาก็ให้กลับแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เหลือเวลาอีกเกือบ2ชั่วโมงที่ผมจะสามารถเข้าไปในอุทยานได้ ด้วยความที่มาแบบไม่มีแผนการที่ชัดเจน และก็ไม่ได้ศึกษาเส้นทาง และตอนนี้เวลาก็เกือบบ่าย 3 โมงแล้ว เมื่อผมได้รู้ว่าต้องขับรถขึ้นเขาไปอีกไกลพอสมควรกว่าจะถึงน้ำตกเหวนรก ผมเลยเปลี่ยนแผนแล้วปักหมุดไปที่น้ำตกเหวสุวัตแทน แต่ละจุดของที่นี่ค่อนข้างอยู่ไกลกันเลยนะ เส้นทางก็ค่อนข้างอันตราย และการขับขี่ก็ใช้ความเร็วได้ไม่มากนัก ระหว่างทางเราก็จะผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอน ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเพื่อเป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าที่นี่ ผมรู้สึกว่าอากาศในนี้มันเย็นแบบที่เขาว่ากันจริงๆนะ ตลอดเส้นทางที่ผมขับมา ผมว่าด้วยบรรยากาศมันทำให้ถนนที่เนี่ยสวยมาก แต่เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะ เพราะบางทีอาจจะมีสัตว์ป่าที่พร้อมจะออกมาเซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเวลา น้ำตกเหวสุวัตชื่อนี้เกิดจากโจรที่ชื่อสุวัตซึ่งหนีเจ้าหน้าที่มาจนมุมที่น้ำตกแห่งนี้เลยตัดสินใจกระโดดลงมายังแอ่งน้ำเบื้องล่างแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันนะว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเพียงเรื่องเล่าที่บอกต่อกันมาเท่านั้น การเดินทางของผมทุกๆสิ่งนั้นเป็นความรู้สึกใหม่ความตื่นเต้นใหม่เมื่อผมได้มาพบเห็นในแต่ละที่ที่ผมเพิ่งเคยพบเจอ มันเหมือนตอนที่เรายังเป็นเด็กเลยนะที่เรามักจะตื่นเต้นตั้งแต่วินาทีแรกที่มีใครพาเราไปสถานที่ใหม่ๆความรู้สึกของความอยากเห็นและความอยากรู้มันมากมายเหลือเกิน และตอนนี้มือใหม่หัดเที่ยวอย่างผมก็กลับมามีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งในทุกๆที่ที่ผมได้เดินทางไป ผมขับรถขึ้นไปที่ผาเดียวดายกับเวลาที่มีเหลืออีกน้อยนิด ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นไปได้ทันเวลาไหม
อันนี้เหรอครับผาเดียวดาย
ใช่ครับผมปิดแล้วครับ
ขึ้นมาอย่างไกลเลยแล้วมอไซค์ด้วยผมจบเลย
ผมแอบเสียดายนิดนึงนะที่ผมมาได้ไกลขนาดเนี้ยแต่มันก็ช้าเกินไปแต่ก็เป็นเพราะผมเองนี่แหละที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนที่จะมาที่นี่ นี่แหละฮะ เสน่ห์ของการเที่ยวแบบ no plan สมหวังผิดหวังเกิดขึ้นได้เสมอๆแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ ผมไม่เสียใจเลยที่ผมมาไม่ทันเวลาแค่ผมได้ออกมาเจอสิ่งใหม่ๆแบบเนี้ย ผมว่าชีวิตของผมอ่ะมันก็มีสีสันเพิ่มมากขึ้นแล้วแหละ ถ้าตอนเนี้ยผมนอนอยู่ห้องผมคงบ่นอยู่กับตัวเองว่า เชี่ย แม่งเหงาว่ะ น่าเบื่อชิบหายเลย แต่ถ้าถามว่าแล้วมาเที่ยวคนเดียวแบบเนี้ยไม่เหงาหรอ มันก็มีบ้างนะแต่ผมว่ามันไม่มากเท่าตอนที่อยู่ที่ห้องแน่นอน มันไม่มีเวลาให้เราคิดถึงความเหงาได้แหละ อย่างที่บอกฮะเราตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อได้ออกมาเจอสิ่งใหม่เพราะสายตาและสมองของผมได้แต่โฟกัสกับสิ่งใหม่ๆรอบตัวที่เราเพิ่งเคยได้พบเจอ
มีห้องพักว่างป่ะครับ
500เหลือห้องนึง
อ๋อได้ครับ
ผมได้สอบถามกับป้าเจ้าของที่พักว่า แถวเนี้ยส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวที่ไหนกันหรอ นอกจากที่อุทยาน ป้าเขาก็เลยแนะนำให้ผมไปที่น้ำพุธรรมชาติ วันนี้ผมเลยปักหมุดเดินทางไปที่นั่น น้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้าง เป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดออกมาโดยธรรมชาติ ซึ่งได้รับการกรองจากก้อนหินที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตสูง ทำให้น้ำมีความใสมาก มองลงไปเนี่ยเห็นเป็นสีครามเหมือนกับน้ำทะเลเลย ที่นี่เราสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะ แต่ก็ห้ามลงเล่นที่เป็นบริเวณตาน้ำ การเดินทางไปเรื่อยๆแบบไม่มีแผนการ เป็นสิ่งที่ผมเคยคิดไว้ตั้งแต่เด็กๆนะ ซึ่งผมเองก็ลืมมันไปแล้ว จนวันนี้ที่ผมได้มาที่นี่ แบบไม่ได้มีแผนการอะไรมากนัก มันก็ทำให้ผมนึกขึ้นได้ ว่าผมเคยคิดสิ่งนี้ไว้เมื่อในอดีต แล้วยิ่งเราขุดลึกนึกย้อนกลับไป ภาพของผมในอดีตก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น วันที่ผมกับแก๊งเพื่อนได้ขี่จักรยานไปเที่ยวด้วยกันไกลๆ ไปเล่นน้ำ ปีนต้นไม้ เตะบอล ตอนนั้นน่ะชีวิตเราไม่ได้มีแผนการอะไรเลยนะ แต่ว่าในแต่ละวันน่ะมันรู้สึกว่ามีความสุขมากเลย ในการท่องเที่ยวนั้นไม่ว่าจะมีแผนหรือไม่มีแผนโดยส่วนตัว ผมว่าการที่เราได้ก้าวออกไปเพื่อไปเจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้สบายไปตามอารมณ์ จะไปตามแผน หรือจะไปตามความรู้สึก ไม่ว่าจะไปแบบไหน ผมว่ามันก็เติมพลังความสุขให้กับผมได้เหมือนกัน